น้าส้มสวัสดีค่ะ Hello dear friend everyone is very happy นะคะ เราจะมาทำนะคะ ดอกไม้นะคะ ติดบนหลังคานี้นะคะ เป็นดอกไม้มีหลายชนิดนะคะ แต่นี้เราทำดอกไม้นะคะ เอามาตกแต่งของที่เราทำแล้วจะเอามาตกแต่งนะคะ ก็คือดอกไม้นะคะ เล็บมือนางนะคะ มันจะติดในลักษณะตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเราทำเลยนะคะ เราทำเลยนะคะ ก็จะเอากาวมาติดนะคะ มันจะมีใบแบบนี้นะคะ เล็บมือนางนะคะ เราจะเอามาตกแต่งใหม่นะคะ มันจะทำลักษณะนี้นะคะ เราจะทำไส้แบบนี้เป็นเคยสอนมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะสอนเราจะตกแต่งบนหลังคานี่นะคะ ให้เขาดูสวยงามนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ อันไหนที่มัน ไม่แดงหรือไม่สวยนะคะ เราก็จะแก้ไขใหม่นะคะ นี้เราก็จะแก้ไขนะคะ ตรงลวดนี้นะคะ เราจะเอาลวดนะคะ นี่นะคะเป็นใบนะคะเดี๋ยวจะสอนนะคะ ลักษณะนี้นะคะเราก็จะมีการให้แบบยืดลงมาลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือใบของเขานะคะค่ะเราจะใช้กาวนะคะ ลวดนะคะ เราดึงของเก่าออกก่อนนะคะ ของเก่านะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาติดนะคะ ให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ เราใช้กาวนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เป็นนี้นะคะใบพวกนี้นะคะ เล็บมือนางเคยสอนวิธีทำไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งค่ะ แต่นี้เราจะมาตกแต่งบ้านหลังคานะคะ หลังคาตรงนี้นะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้ เทปกาวนี้นะคะ ติดนะคะ ลักษณะนี้เลยนะคะ ติดลงไปนะคะ คอยดูนะคะ ให้ดูเขาให้ใหม่นะคะ ค่ะ เราเคยน้าส้มเคยสอนนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่รักทุกท่านนะคะ ที่มาไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไลฟ์สดได้สนุกมากนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เวลา2 ชั่วโมงนะคะ ได้เวลานะคะ เวลานะคะณเวลานะคะ2 ชั่วโมงนะคะ เราได้19 ชั่วโมงนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกท่านมากนะคะ มาณตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เวลาทำ2 ชั่วโมง แต่เราได้19 ชั่วโมง ก็เพราะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาให้กำลังใจนะส้มนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เรามาดูวิธีทำนะคะ ต้นไม้และเล็บมือนางตรงนี้นะคะ เป็นวิชานะคะ เป็นวิชาติดตัวเราไปได้นะคะ ดอกไม้เล็บมือนางเคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งนะ อันนี้จะสอนวิธีนะคะ ติดบนหลังคาบ้านนะคะ เป็นพันไม้เลื้อยนะคะ ดอกไม้นี่เป็นพันไม้เลื้อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะติดระหว่างตรงนี้นะคะ ให้เขาเลื้อยมานะคะ ตรงนี้เราจะทำนะคะ บานอะไรนะคะ สายหยุดนะคะ ห้อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีทำนะคะ เราต้องทำสายหยุดขึ้นมาใหม่นะคะทำขึ้นมาเองนะคะค่ะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้เราใช้กาวติดเลยนะคะ เนี่ยติดไปเลยตรงนี้นะ ติดไปลักษณะตรงนี้นะคะ ติดไปเลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดูวิธีทำนะคะเป็นพันไม้เลื้อยนะคะไม้เลื้อยออกมานะคะ ไม้เลื้อยออกมานะคะให้เขาติดกับนี่นะคะแล้วเราก็ใบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งใหม่ให้สวยงามนะคะก้านนี้ก็ต้องห้อยลงมานะคะให้เขาดูดีขึ้นนะคะนี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เราก็ จับไว้ก่อนนะคะจับไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขานะคะจะมีสีสดนะคะมีหลายสีผสมกันนะคะตอนนี้เราทำแค่สีนี้นะคะนี่นะคะแล้วเราเอียงนะคะเอียงมาแล้วใช้กาวติดตรงนี้นะคะ ค่ะกาวติดนะคะเพื่อที่จะให้เขาติดนะคะให้เขาติดนะคะตรงใบไม้จากนะคะ ให้เขาติดลงมานะคะเป็นลักษณะตรงนี้เลยนะ นี่นะคะ ค่ะเราจะทำต้นนี้ไปเรื่อยๆนะคะให้มีดอกไม้นะคะดอกไม้ประดับนะคะอยู่ตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะจะเอียงนะคะสถานที่เขานะคะแล้วเราดัดใบเขานะคะใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะใบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะตรงนี้มาเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะใบนะคะ นี่นะคะใบเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะใบนะคะเราจะมาตกแต่งนะคะให้สวยเพราะว่าเคยสอนวิธีทำไปแล้วนะคะพวกใบนะคะเราให้เขาเลื้อยเป็นพันไม้เลื้อยนะคะเป็นพันไม้เลื้อยลักษณะแบบนี้นะคะบ้านนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะจะได้มีคลิปดีๆนะคะมานำเสนอนะคะวันนี้เราก็บางครั้งจะเอาของเก่านะคะมา return นะคะทำให้ดูใหม่นะคะเพราะมันจะดูว่าเป็นสิ่งที่สวยงามเราจะมีวิชาติดตัวอันไหนที่ไม่ดีนะคะน้าส้มก็จะสอนให้ใหม่นะคะให้ใหม่นะคะอันนี้เราต้องใช้กาวติดนะคะ กาวติดนะคะให้เขาดูดีขึ้นนะคะติดลงไปแบบนี้เลยกาวนะคะติดลงไปเลยนะคะ ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้นี่ติดนะคะ แล้วก็ใช้กาวนี่ค่ะกาวกระดาษนี่นะคะ กาวกระดาษติดนะคะ เป็นลักษณะตรงนี้เลยนะคะกาวกระดาษนะคะ นี่นะคะ ม้วนเข้าไปแบบนี้นะคะม้วนไปเลยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าให้ดูเขาดีขึ้นแล้วเราค่อยแต่งเติมนะคะ ดูให้ดีขึ้นนะคะ นี่นะคะต้องสอนไปช้าๆนะคะวิธีติดนะคะ นี่นะคะแล้วเราใช้กรรไกรตัดนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ วิธีสอนนะคะใครไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะคะวิธีทำยังไงนะคะ ค่ะอันนี้เราสอนไปแล้วนะคะเราจะสอนรวบรัดนะคะให้เห็นนะคะเพราะสอนแบบ สอนวิธีนานๆนะคะนาทีนานๆนะคะคนจะไม่ค่อยได้ชมนะคะชมสั้นๆนะคะอันนี้นะคะติดอันนี้นะเห็นไหมคะเนี่ย นี่ติดแบบนี้เลยนะคะ ติดลักษณะตรงนี้นะคะ เราใช้กาวนะคะ ถ้วยไอ้ต้นไม้นะคะมันไม่เสร็จวันนี้นะคะจะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะค่ะเราจะสอนทีดอกไม้ทีละอย่างอยู่บนในกระเช้าอันนี้นะคะค่ะใครมีก็เป็นของขวัญนะคะของขวัญได้นะคะ นะคะติดแบบนี้นะคะดูนะคะติดตรงนี้นะคะ ติดเหมือนกับเป็นพันไม้เลื้อยนะคะมานะคะให้เขาเอียงตัวไปแบบนี้นะคะในช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะแล้วเราก็เอียงต้นไม้นี่นะคะเห็นไหมคะ นะคะจะเป็นพุ่มสวยๆนะคะจะเป็นพุ่มสวยๆนะ ค่ะเล็บมือนางนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะนี่นะคะ ค่ะให้ศึกษาเอานะคะวิชาความรู้นะคะมีติดตัวไว้มันได้มันก็ดีนะคะเป็นวิชาที่แบบว่าเราต้องศึกษานะคะมันก็เป็นอาชีพหนึ่งได้นะคะ นี่นะคะเราตกแต่งเขาเห็นไหมคะเห็นอย่างนะคะดอกไม้อยู่นะคะดอกไม้นะคะอยู่บนหลังคาบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะเช็คเขานะคะให้เขาเป็นดอกไม้ที่ใหม่นะคะที่ใหม่เลยนะคะอันนี้นะคะเราต้องเอากาวติดนะคะค่ะทุกชมนะคะ ค่ะกาวติดนะคะกาวติดนะคะ เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราพันด้วยนี้นะคะก้านนะคะต้องพันก้านด้วยนะให้สองอันเขาประกบกันนะคะ ประกบกันนะคะดูการพันนะคะ ค่ะสองใบประกบกันนะคะ ทำไปนะคะ นะคะคลิปนี้มีต่อพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้น้าส้มนะคะ เราจะทำให้หมดนี่เลยนะคะทำต่อเนื่องไปนะคะจนถึงทำดอกไม้ใสอยู่นะคะห้อยตรงนี้นะคะให้ดูสวยงามนะคะ เขาเรียกว่าตะกร้าดอกไม้นะคะตะกร้าดอกไม้นะคะให้ดูสวยงามนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ตัดตรงนี้ไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราทากาวให้แน่นๆนะคะตรงใบนี้นะคะเราต้องมาเสริมตรงนี้นะค่ะนะพี่ดูนะคะเราจะเสริมกาวอยู่ตรงนี้นะคะให้กาวติดนะคะ กาวติดนะคะจากใบนะคะใบเล็กใบใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดคู่กันนะคะ ให้เขาติดลงไปในนี้นะคะให้ใบเขาติดลงไปนะคะแล้วก็เอียงเข้ามานะคะเอางอตรงนี้ขึ้นนะคะ งอขึ้นนะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะตรงนี้นะคะ ค่ะกาวเขาจะติดอยู่นะคะเพราะว่าเราต้องใช้กาวติดอยู่นะคะ แล้วเราก็ใช้ต่อนะคะ เราจะเอียงไปลักษณะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะเล็บมือนางนะคะเราก็จะดึงอันไหนออกก่อนนะคะแล้วเราก็เอา มาติดใหม่นะคะมาติดใหม่ทำให้สวยงามนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลักษณะแบบให้เขายืดขึ้นมานะคะแล้วก็ทำแบบปลายนี้นะคะให้เขาแบบว่าดูเป็น นะคะไม่ต้องสดมากนะคะให้บานๆนะคะให้บานๆนะคะ ค่ะนะคะดูนะคะ นี่นะคะ ลักษณะนี้นะคะเราก็ต้องมาติดนะคะ ติดกาวลวดนี่ใหม่นะคะ เราเอานี่ค่ะมาคึงนะคะทาไปนะคะทากาวนะคะทากาวค่ะ ทากาวนะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะทานะคะแล้วระดับตรงนี้เลยนะ ค่ะทานะคะ ทาลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ให้ได้นะคะม้วนเขานะคะแน่นๆนะคะแบบนี้นะคะม้วนแบบนี้นะคะ ให้เขาแน่นๆนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวจะตกแต่งเขาให้สวยนะคะให้ในบ้านหลังนี้นะคะ ให้เห็นเลยนะคะให้เห็นจัดๆนะคะ ว่าทำอย่างไรวิธีทำเพราะดอกไม้นะคะเคยสอนไปแล้วนะคะวิธีทำดอกไม้ทำยังไงถ้าใครไม่ทันนะคะโอ้จะให้สอนค่ะการทำนะคะดอกไม้อีกรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะการทำแค่วิธีนะคะเพราะพวกนี้เราทำไปให้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะสอนไปครั้งหนึ่งแล้วนี่คือสอนวิธีการติดนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ติดมานะคะต้องให้เขายาวนะคะให้เขาเลื้อยมาตรงออกข้างหน้านี้นะคะ นี้เราก็ติดกาวไปนะคะ ติดกาวไปตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ที่เราทำนี่ค่ะ ติดลงไปลักษณะนี้เลยนะคะ กาวใช้เยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ติดไปแค่นี้นะคะ ค่ะให้เขาติดนี้เลยนะคะ เพราะว่ากาวไม่ติดแล้วเขาจะหลุดมานะคะให้เขาติดเลยนะคะ นี่ติดแบบนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สงสัยนะคะต้องใส่กาวเยอะๆหน่อยนะ ค่ะข้างหลังยังไม่เสร็จนะคะกาวเราเอาออกเยอะๆเลยค่ะเพราะเดี๋ยวแป้งเปียกเขากาวเขาจะแห้งเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะให้ติดลักษณะตรงนี้นะคะแล้วก็เอียงตรงมุมนี้ขึ้นมานะคะดัดไปแบบนี้นะคะ ดัดไปแบบนี้นะคะ ดัดไปนะคะ แล้วก็ยาวตรงนี้มานะคะลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะให้ห้อยเหมือนกับพันไม้เลื้อยนะคะเดี๋ยวเราจะทำเลื้อยขึ้นไปตรงนี้นะคะจะมีดอกไม้นะคะลักษณะหลายๆแบบนะคะที่แบบว่ามันจะเลื้อยขึ้นไปนะคะน้าส้มก็จะให้นะคะนี่ให้ชมลักษณะตรงนี้นะคะนี่นะคะให้ดูใกล้ๆนะคะจะได้เห็นนะคะ นะคะ จะได้เห็นกันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมนะเนี่ยสวยไหมคะเนี่ยสวยไหมนะคะค่ะน้าส้มก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ ก็ยังมีสอนต่อนะคะ สอนต่อนะคะ เพราะจะให้ดอกไม้เต็มพุ่มนี่เลยนะคะ เต็มพุ่มนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่แบบว่าสวยสดงดงามนะคะ กระถางดอกไม้นะคะน้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็พรุ่งนี้มาต่อคลิปนี้ต่อนะคะ ดอกไม้ต้องให้เต็มนะคะ ดอกไม้เราจะต้องทำใหม่อีกนะคะ ให้บ้านให้หลับบ้านหลังคานี้ค่ะพึ่งป่าชาติบ้านหลังนี้นะคะ มีความสวยงามอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ให้ดูบ้านสวยๆนะคะ ค่ะดอกไม้นะคะ ดอกไม้เล็บมือนาง แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะ สายหยุดนะคะ จะทำเป็นกระถางห้อยไว้รอบๆบ้านนะคะ ค่ะนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ จงมีความสุขนะคะน้าส้มก็ขอให้ชมดอกไม้ต้นไม้เลยนะคะ ค่ะ ต้นไม้นี้นะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ ขอให้ชีวิตครอบครัวนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และมีความสุขนะคะ ในชีวิตนะคะ ในชีวิตของครอบครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งสำคัญนะคะ เพื่อที่จะให้เราติดต่อกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ